นะครับมี
หนึ่งสองสาม
หลวงตาพระครู
สี่ห้า ขออนุญาต
ภาวนากิจธรนะครับท่านประธาน
ถ่ายภาพนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ มาร่วมงานชาตการ
ในคณะศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรแล้วก็หลวงตา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากรนะครับ
พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ
เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ สาธุสาธุ
นอกจากนั้นนะครับ ก็มีครูบาอาจารย์นะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ
มีท่านเจ้าคุณพระภาวนาสุตาภิรัตน์เจ้าวาดวัดพิชภาราม
ทุกฝ่ายนะครับมาร่วมกันบิณฑบาตนะครับ
นะครับ ท่านพระครูสิริศีลวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ
ร่วมงานชาตการนะครับนี่
ท่านพระครูศรีสุตาลังการนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอเขมราช ท่านพระครูเขมราชเมธีนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอเขมราช
สาธุสาธุ สาธุ
แล้วก็
ผมกับเบิ้งเพื่อนครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายรูปหลายท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับนี่ ผม
ตั้งแถวเลยนะครับ
โอ้ย มาแต่ไกลแสนไกลนะครับ จากนครพนมนู่นนะครับนี่ สาธุสาธุใส่ละพระคู่หึ โอ้สาธุสาธุ นุ่นเนาะ มากับใครเนี่ย
อาจารย์ประวิตร
ไหนล่ะอาจารย์ท่าน
ลูกข้างในนึงเข้าไป
อยู่ข้างในเนาะ
ตามอยู่ข้างในก็
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาสมพรนะครับพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับนี่ ครับ อาจารย์มหาชินภัทรนะครับ สาธุสาธุมากับกล่องเด้อนี่ขอโทษขออภัยครับผม <laughs>
เอาท่านมหา
สาธุหลวงพ่อครับสาธุครับ ขออนุญาตเก็บภาพนะครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับของพระเดชพระคุณ
นี้ ประเมินจากสายตานะครับ
หลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ
ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับที่มาร่วมในการ
มาร่วมกันนะครับเพื่อทำบุญใส่บาตรนะครับส่วนครูบาอาจารย์ก็มารับบิณฑบาตนะครับ
บิณฑบาตนะครับน่าจะประมาณ
วันชาตการพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ
สามถึงสี่ร้อยนะครับตามที่
โยมบอกว่าประมาณสามหรือสี่ร้อยรูปนะครับ
ตั้งเป้าไว้นะครับโดยประมาณประมาณนี้นะครับ
ด้วยสายตาที่นับนะครับนี่โอ้
ครับตอนนี้หลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรนะครับ
ลูกศิษย์ลูกหาทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ของหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากรมารวมกันทั้งหมดนะครับ
ก็ได้ ลงมาจากกุฏิสารมหาเถระแล้ว นะครับและท่านก็จะ
ทั้งญาติทั้งโยมด้วยนะครับนี้ สายยาวไปถึงโน่นนะครับ
นั่งบนรถกอล์ฟนะครับแล้วก็เคลื่อนนำขบวน
เด้อไปถึงวัดบ้านเก่าบ่อกรนะครับค่อยจะได้ลงเฟซให้ได้ดูนะครับบรรยากาศนะครับ
นะครับ ออกบิณฑบาต ถัดจากนั้นก็ให้เป็น ครูบาอาจารย์นะครับโดย